ประทับใจมากครับตามเข้ามาครับตามเข้ามาร่วมงานด้วยครับขอฝึกงานด้วยแล้วก็ขอร่วมงานด้วยและดูครับอถึงไม่ทรรมดาแล้วนะครับมีไข่หน้าไข้หลังนะครับดูครับถามว่าครูของคุณวาตูนี่คือใครเดี๋ยวจะเห็นกันครับคุณสุภลักษณ์นาสมยนต์ครับสาวสวยจากปัตตานีวัย27ปีครับไปโทรทักาที่ปารีสโอ้โหเป็นที่คลั่งคลายของคุณวาตูมาก สวมเสื้อแดงนี่ครับคุณสุธลักษณ์ครับนรับุดีทีไรับพีกู้ชักขาคู่เลยครับในลูปซองแฝดเลยารเอาละครับสายจนก็เราก็มาคุณครูจังเอาแล้วเป็ครูโชว์โอ้คุณโชวเท่มากครับดูครับก้าวไปชันครับเวียงครับวาตูยังทำไม่ได้ครับอือหือดูครับ หมุนแบบนี้นี่อย่าเข้าใจว่าข้างล่างจะมีล้อหมุนอยู่ข้างล่างไม่ใช่ครับเท้าเปล่าๆนี่ครับดูนะครับโอ้สเต็ปเลือเดินจริงโอ้โหเสร็จจากงานนี้นี่แข่งอินนัสกีฬาได้ด้วยนะครับแบบนี้ธรรมดาที่ไหนครับก็เลยตอนนี้ก็เลยอยู่ช่วยชันชันทีราฟคุะตาด้วค่ะโอเค